วันเนี้ย ผมจะพามาดัดโช้ค-แผงคอ ของรถ Yamaha grand filano นะครับเป็นของ FC มาจากสมุทรปราการนะครับ FC ขับรถมาเลย บอกว่าส่งมามันช้าครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มต้นดัด ด้วยการดัดหยาบนะครับ ผมจะไม่ถอดแกนโช้ค ออกมาดัดนอกแผงคอนะครับจะดัดเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับทั้งโช้คทั้งแผงคอครับ ผมจะดัดในส่วนของ แนวแกนโช้ค-แผงคอกับ ระนาบก่อนนะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอ เราดัดกัน4ส่วนครับแต่เริ่มดัดหยาบด้วยแนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบก่อนครับ ผมขยับจุดกดนิดนึงครับ มันดัดแล้วมันไม่เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการให้มันเป็น ขยับจุดกดเดินหน้านิดนึง แบบนี้เลยครับ ลองขยับอีกนิดนึงครับขยับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าแล้วขยับถอยหลังอีกทีนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวัดแนวแกนโช้ค-แผงคอกันดูครับ ถ้ามันใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราเอาออกมา วัดระนาบข้างนอกครับ เช็ค ฉากเช็คเวอร์เนียร์ด้วยครับ ฉากมันได้แล้วนะ ระนาบยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเก็บระนาบกับแนวแกนโช้ค-แผงคอกันนิดนึงครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบเราต้องดัดพร้อมกันนะครับ เพราะมันใช้ center ร่วมกันอยู่ ต้องได้ทั้งสองอันนะครับได้อันใดหนึ่งใช้ไม่ได้นะครับ เวลาดัดแนวแกนโช้ค-แผงคอเนี่ยเราต้องวัดระนาบไว้ตลอดเลย ถ้าไม่วัดเดี๋ยวมันหนีไปไกลครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดู ไม่ได้ก็อีกหนึ่งรอบครับ บางทีงานมันนิดเดียวนะ แต่ก็ ดัดหลายรอบอยู่ ดัดแล้ววัดวัดแล้วดัดดัดแล้ววัดครับ ใช้ เครื่องมือให้เป็นนะครับดัด ใช้เครื่องมือดัดให้เป็นครับแล้วอ่านค่ามันออกว่ามันเป็นไงก็ตามเครื่องมือบอกเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเช็คกันดู เครื่องมือว่าไงตามนั้นเลย เดี๋ยวเร่งน็อตนิดนึงครับ มันบอกแคบไปฟ้างไป สูงไปต่ำไปก็ตามมันบอกเลยครับดัดตามมันเลย เดี๋ยวกลับหน้าดัดนิดนึงครับ ดัดอีกข้างหนึ่งของแกนโช้คครับ งานมันนิดเดียวแล้ว ใกล้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูเช็คกันดู แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากโช้คฉากของแผงคอ แนวแกนโช้คแผงคอได้แล้วเฮ้ยไม่ใช่แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบ ฉากของโช้คได้แล้ว ถ้าแนวแกนโช้คแผงคอได้ ระนาบก็ต้องได้ครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้คนะครับฉากของโช้คก็ได้แล้วมันเราไม่ได้ดัดนะครับฉากของโช้คเนี่ย มันได้มาอยู่แล้ว ทีนี้ก็เหลือฉากแผงคอแล้ว เราดูฉากของแผงวัดฉากของแผงคอกันแล้วเดี๋ยวไปดัดฉากของแผงคอกันเอาแท่นดัดฉากแผงคอขึ้นมาครับ ต้องจำค่าให้ได้เลยนะครับว่ามันเยอะมันน้อยฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้าใส่ผิดฝั่งไปดัดไปแล้วก็มาเสียเวลามาแก้คืนครับ มันไม่ได้เป็นไรครับมันเสียเวลาเฉย ดัดผิดฝั่งก็ดัดกลับหน้าแล้วก็ดัดใหม่ครับแค่นั้นเองครับ ผมก็ดัดผิดอยู่ประจำอ่ะ บางทีดัดเองงงเองครับเดี๋ยวลองเช็คดูครับ ไม่ได้ก็ดัดใหม่ครับ ตามเครื่องมือบอกเลยครับ มันบอกไปทางซ้ายหรือไปทางขวาก็ตามมันบอกเลย โอเคครับ อีกหนึ่งรอบครับ นิดเดียวอ่ะ โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบ ใช้เวลาวัดนิดนึงครับ อีกรอบนะครับ งานนี้เดียว ขาดมั่งเกินมั่งเกินมั่งขาดมั่งทีนิดเทียหน่อยครับ แต่เกินไม่มากครับขาดไม่เยอะแล้วงานมันมาใกล้จะได้แล้ว มิลครึ่งมิลนะครับเกินมิลหนึ่งขาดครึ่งมิล เกินครึ่งมิลโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็ เรามารีเช็คในส่วนที่เหลือกันครับ ระนาบ ฉาก เวอร์เนียครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็ค แนวแกนโช้คแผงคอกันอีกสักรอบนึง เป็นไงไม่แน่ใจครับ เช็คให้ชัวร์เลยครับ ก่อนส่งงาน ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้า FC ครับนั่งรออยู่ หน้าบ้าน เดี๋ยวเรา เอาไปใส่ถ้วยคอด้วยครับถ้วยคอมันหลุดมาระหว่างการดัดโอเคครับผม เรียบร้อยครับสวัสดีครับ